เขมรไม่มีความชอบธรรม ขัดหลักสิทธิมนุษยชน การยิงไร้จุดเป้าหมาย ถล่มโรงพยาบาลหรือชุมชนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ไทยทหารไทยต้องลุกขึ้นมาปกป้องอย่างเต็มที่และผมเชื่อว่าทหารไทยรักดินแดนทุกคนปกป้องอธิปไตยของไทยทุกคน แต่เพราะฉะนั้นแล้วคำสั่งที่ต้องตอนนี้ คนไทยทุกคนเชื่อว่ามีความรู้สึกร่วมกันรักชาติเหมือนกันหวงแหนอธิปไตยเหมือนกันแต่ว่าในขณะที่ผู้บริหารรัฐบาลต้องช่วยนะครับต้องช่วยผลักดันช่วยทหารด้วย รวมทั้งประณามการกระทำของเขมรไปยัง ต่างประเทศให้รับทราบว่าเขมรกำลังรุกรานประเทศไทยไม่ใช่ไทยรุกรานเขาและทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้ ร่วมกัน มีสิทธิ์ทหารไทยและรัฐบาลไทยมีสิทธิชอบธรรม ที่จะต้องปกป้องอธิปไตยของตนเองเพราะงั้น ตื่นเถิดประเทศไทย ครับ กำลังใจตอนนี้เต็มเปี่ยมทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนผมและคนตรังทุกคน รักชาติ ทุกคนเหมือนกันหวงแหนอธิปไตยกว่าจะมาเป็นไทยจากดินแดนสยามจนเป็นประเทศไทยถึงปัจจุบัน มันมีประสบการณ์ ของวีรบุรุษวีรชน เสียเลือดเสียเนื้อเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า คนไทยทุกคนรักชาติและเป็นห่วงทหารทุกคนครับ